สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาดูนะฮะ ตะไลน้อย100ล้านนะครับนี่ฮะการจุดนะฮะ จับตาดูดีๆนะฮะบอกให้เลยอย่างฮาฮะ นี่ครับก็จาก2ผู้เชี่ยวชาญนะครับในการจุดตะไลนะฮะ จักใช่ไม่ใช่นะฮะตอนนี้ก็ลองดูฮะทดสอบดูนี่ฮะต้องขว้างแบบนี้อะไรอย่างนี้นะฮะ นี่ก็ กำลังศึกษาวิธีอยู่นะฮะว่าจะจุดแบบไหนแล้วก็จะโยนแบบไหนโยนไปทิศทางไหนมันจะโอเคไหมนะฮะเพราะว่ามันต้องใช้ทักษะและความชำนาญอย่างมากนะฮะในการจุดนะครับ ตอนนี้ก็ มาคิดกันอยู่ครับว่าจะจุดอะไรยังไงนะฮะนี่นะฮะผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งนะครับ บอกว่าต้องเป็นแบบนี้นะฮะต้องจุดแบบนี้เท่านั้นนะครับนี่จะจุดคู่เลยไหมไม่ฮะจุดอันเดียวนะฮะ นี่ต้องโยนแบบนี้โยนแบบนี้นี่นะฮะดูท่าเขานะฮะโอ้โหบอกให้เลยนะครับฮาจัดๆนะฮะฮาสุดๆนะฮะโอ้โห ไฟแช็กก็อยู่ในมือท่านผู้เชี่ยวชาญแล้วนะครับดูฮะนี่ฮะ กำลังคิดวิเคราะห์อยู่ครับว่า จะจุดลักษณะแบบไหนแล้วก็โยนไปในทิศทางไหนนะครับ ความเชี่ยวชาญของเขานะบอกให้เลยฮะอันดับหนึ่งนะครับหาตัวจับยากนะครับหา คนที่มา เทียบมาแทนนี่ไม่ได้เลยนะครับเขามีความชำนาญเป็นอย่างสูงนะครับการจุดของเขานี่ฮะ นี่ไฟแช็กจะติดไหมนะฮะติดไหมแบบไหนอะไรยังไงดูฮะจับตาดูดีๆนะฮะ ความสามารถแบบนี้นะฮะไม่ ประสบการณ์ล้วนๆนะครับไม่สามารถลอกเลียนแบบได้นะฮะ ดูครับความชำนาญล้วนๆเลยฮะมาดูกันเลยฮะนี่ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปั๊บนี่โอ้โหทักษะอย่างดีนะฮะ ดูครับ ดูฮะดูเลยจับตาดูดีๆเลยฮะท่านผู้ชมฮะ ช็อตนี้ฮะบอกให้เลยว่า สุดยอดนะฮะ เอาละฮะ จุดแล้วฮะ จุดแล้วฮะฟู่แล้วฮะฟู่แล้วฮะฟู่แล้วฮะ ฟู่แล้วฮะยังไงฮะยังไงฮะเฮ้ยโอ้ยไปอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ โอ้อย่างนี้ก็สุดๆดี <laughs> หยอกเลยฮะอย่างฮาครับท่านผู้ชมครับโอเคฮะสวัสดีครับ